สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันยามบ่ายกับเราสองคนแล้วนะครับ ที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและใบเฟิร์นรายงานตัว
เหมือนเดจาวูเลยพี่เมื่อวานเราสองคนก็มาเจอกันที่นี่ตรงนี้เวลานี้
คงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านอกเหนือจากที่ทีมงานเขาคัดเลือกพิธีกรอันดับต้นๆของประเทศแล้วเนี่ย
เรายืนเรียงแถวหน้ากระดาน
พิธีกรอื่นไอ้บ้า พิธีกรอื่นๆในรายการไม่ว่าง
ถามจริงเนี่ยหนูวานเนี่ยหนูไม่เจอใครเลยนะพี่เบนซ์หนูก็ไม่เจอ
<laughs> เจอแค่พี่พอไหม
ไม่พอ
แล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้
ต้องพอนะ
ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย
ถูกเป็นตัวเป้งถ้าเปรียบได้กับแบบสมมตินะสมมติเปรียบเขากับเห็บหมาเงี้ยคือเขาก็ดูดเลือดจนเป่ง
แป๊บนึงเขาเป็นพี่ของพี่
อะไรอ่ะ อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นะให้เกียรติแค่นิดนึง
เปรียบเทียบ
แล้วแขกคนที่สองอ่ะ
โอเคทั้งสองเราพูดอะไรกับเขาไม่ได้เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ถ้าไม่พอใจนะฉันก็จะไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
เป็น เน่
อร่อยเชียร์นี่เว้ย
อาจจะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตความคืบหน้าของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือเรียกสั้นๆว่าโควิด -19 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยของเราป่วยเพิ่มขึ้นอีกเป็น 35 รายนะครับซึ่งติดมาจากสนามมวยเนี่ย 13 คนท้องหล่อเนี่ยจัดไปเลย 4 คนนะครับ
ค่ะ
ที่สัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้า 12 คนที่เหลือคือชาวกัมพูชาเป็นพนักงานนวดแล้วก็ยังรอสอบสวนเพิ่มเติมรวมตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
212 ราย
อืม
รักษาหายไปแล้ว 42 เสียชีวิตเพียงแค่ 1 รายเท่านั้น
โอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของโควิดแล้วซุปตาตัวแม่ถ้าไม่พูดถึงนี่ไม่ได้เลยพี่พลอย
ใครครับ
เฌอมาลย์นั่นเองค่ะหลังจากที่ได้ผลนะคะ
นี่มองไม่เห็นว่ากล้องบังใช่ไหม ขยับกล้องนิดหนึ่งขยับกล้อง
นิดนึงจ้ะหลังจากที่ไปผลตรวจคือพี่พลอยเนี่ยเขาก็ไปตรวจเหมือนกันไปตรวจหาโคโรนาเหมือนกันนะคะซึ่งหลังจากที่ได้ผลตรวจแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด
โอเค
-19 ใดๆนะคะแต่ดูเหมือนว่าพี่พลอยเนี่ยจะสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาชีพของเขาก็ต้องทำงานคนหมู่มากซึ่งเขาบอกอยู่แล้วว่า ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้หรือทุกคนในวงการบันเทิงอ่ะให้งดเลิฟซีนกันไปก่อน
งดเลิฟซีนเลยเหรอ
งดเลิฟซีนกันไปก่อน
แล้วเรื่องของการสัมภาษณ์และพิธีกรต้องงดเลิฟซีนไหม
ก็ถือเอาแค่อังพอแต่ว่าอย่าให้ถึงกับขั้นเลิฟซีนหนักๆ
พลอยบอกว่าเขาบอกว่าไม่อันตรายถึงขนาดเฟส 3พวกเราคนบันเทิงเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาถ่ายละครไปก่อนเนอะ
อืม
แมสก็ใส่ไม่ได้เพราะต้องเข้าฉากตลอด
ค่ะ
ในการออกกองก็ต้องเจอผู้คนมากมายทั้งนักแสดงทั้งนักแสดงสมทบทีมงานและคนอื่นๆอีกและยังต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆอีกครับ
อืม แต่บอกทุกคนเลยนะคะว่าไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็เชื่อว่านะคะใครที่มีโอกาสติดก็ต้องกลัวทั้งนั้นแหละสงสารตัวเองชีวิตตัวเองยังป้องกันไม่ได้เลยได้แต่ขอพรขอให้ตัวเองโชคดีไม่ติดจากใครและขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะคะ
และแฮชแท็กงดฉากเลิฟซีน
งดเลิฟ ถูกต้อง
นะ แล้ว
อย่าลืมนะครับ ถ้าดูรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างด้วย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ข้างบนครับ